ร้านหน้าสว่างนะ หนองตัวหน่อยดิ
เอาละ กลับมาลงทำการแข่งขันกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ ครึ่งเวลาแรกนี่เป็น Return ครับที่นำอยู่5-2ครับ แบทให้มาผู้รักษาประตูเตะทิ้งขึ้นมาเลยครับพี่เต้อ้าวแล้วพี่อ้วนหลุดมาจังหวะนี้ ปั๊มบอลกันอยู่แล้วแม่เป็นหน่วยที่เอาชนะได้แล้วจังหวะนี้ โยนยาวกลับมาแล้วโอ้ทิ้งมาที่ว่างตรงนี้แท็กเก็บบอลได้ด้วยครับ มาสุดเส้นแล้วก็ยังจะหักกลับมาตรงกลางยังไปติดบล็อกก๊อฟครับ ผู้เล่นสองทีมนี้ก็ต้องบอกว่ารู้ทางกันเป็นอย่างดีครับ แล้วพี่นายตัดได้ครับ ให้ตามช่องมาพี่อ้วน ก็จะเปิดปั่นซ้ายลูกนี้ก็ยังไปติดอาร์มครับ แล้วเจมเตะมาไม่ดีครับ แบท แตะเข้าขวาแล้วยิงโดนไม่เต็มครับ บอลไต่หลังเท้าแล้วออกข้างไปครับ
พี่หนุ่ยเล่นได้พี่ หนุ่ยขอเอาบอลหน่อยหน่อย
ยกมาให้ปั๊มลูกนี้จับบอลไม่ดีครับ
หลังเข้าพี่
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับบางบอนวิลล่า ทุ่มมาให้ไว้ลูกนี้ ต้องกลับมาที่วินัยแล้วข้ามมาตรงกลางครับแบท พี่หยา จับบอลแรกไม่ดีครับโดนหนุ่ยโฉกมาได้ครับจะสวนกลับแล้วครับ Return ให้มาที่หนุ่ยยิงแล้วโอ้โหลูกนี้นี่ ยังหลุดกรอบอยู่ครับ บอลสุดท้ายยังไม่ตรงกรอบครับ Return ทุ่มมาแล้ว ยังได้อยู่ครับบางบอนวิลล่า ใช่แล้วจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ เอาแล้วฟรีคิกจังหวะนี้จะได้เปิดเข้าไปครับ จะเป็นพี่นายครับ แล้วฉลับลูกนี้ออกหลังครับได้เป็นลูกเตะมุมต่อ ยังเตะทิ้งออกไปได้ครับ
มันลุกมา เอ็มถามว่าเอ็มเซเหรอ
ยังเตะออกมาได้ครับ
ได้แล้วอ่ะเอ็มเซเหรอจะเซเหรอ
แล้วปั๊มกระตุกกลับมานี่ ได้ฟาวไปก่อนแล้ว เล่นเร็วแล้ว เตะมุมจังหวะนี้ครับ โยนมาแล้วเสาไกลแม่พี่นายสอดขึ้นมาลูกนี้นี่ โอ้นิดเดียวเท่านั้นครับแม่จะจับบอล ต้องบอกว่า ช้าไปนิดนึงครับจังหวะนี้ที่เติมขึ้นมา ตีจับบอลแรกไม่ดีครับพี่อ้วน แล้วดีดฉลับลูกนี้ ออกข้างหรือเปล่าเนี่ยได้เป็นลูกทุ่ง แล้วแท็กจังหวะนี้เปลี่ยนอยู่กับก๊อฟครับแม่โดนลุมสองคนนี่ถกเอาบอลมาได้ครับบางบอนวิลล่าพี่เต้ให้มาแล้ว โอ้แล้วแตะลูกนี้สวยครับพี่นาย แม่แล้วโอ้โหดูครับจังหวะที่ บอลข้ามตีมาแต่ว่าเจมนี่ไม่ไว้ใจครับตกออกหลังครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับ พี่อ้วนจะเป็นคนเปิดเข้าไปครับ โยนมาแล้วโอ้โหดูพี่หาได้หม่งลูกนี้จะ แค่เหมือนไปหม่งใต้บอลครับบอลโด่งข้ามคานไปครับ ไม่เหมือนครึ่งหลังนี่บางบอลวิลล่าครับ กลับลงมานี่พยายามเน้นที่ลูกกลางอากาศซะส่วนใหญ่เลยครับ พยายามเจาะเข้าไป ด้วยลูกกลางอากาศครับเอาแล้วจังหวะนี้ฟาวล์แบบ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ แม่จะยิงก็มุมไม่มีนะจังหวะนี้โยนมาเสาไกลได้วอลเล่ลูกนี้ก็ แม่เป็นอาร์มาที่ เติมขึ้นมาสูงแล้วได้วอลเล่ลูกนี้ยังไม่ตรงต่อครับ โอ้แล้วแบตมาคนเดียวครับไปสุดเส้นแล้วมีพี่อ้วนตรงกลางหักกลับมา โอ้แถวสองยังช่วยกันเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ แค่ครึ่งหลังนี่ ผ่านมา7 นาทีเศษๆครับยังไม่มีสกอร์เลยครับ ครึ่งแรกนี่สกอร์ถล่มทลายครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ยิงไปชนคานเด้งออกมาครับยังไม่เข้าครับ แล้วแท็ก ให้กลับมาตรงกลางครับ แล้วจังหวะที่ลื่นบอลนะจังหวะนี้ยังได้ฟาวล์บางบอนวิลล่า จะโยนเข้าไปครับเป็นพี่อาปั่นแล้วลูกนี้โอ้เป็นตีครับยังหม่งทิ้งออกหลังไปได้ครับ โยนมาพี่อา แม่ยิงลูกนี้ยังหลุดกรอบไปค่อนข้างเยอะครับ ปั๊มให้ไม่ดีแล้วพี่อ้วนเดียวๆเลยครับจังหวะนี้ดีดโอ้โหเนี่ยโดนไม่ดีครับ แม่ปั๊มมาตะคู่ไป เกือบจะหางานให้เจมส์แล้วเอาปั๊ม โยนข้ามมาก็ยังเป็นตีที่มงทิ้งออกหลังข้างไปได้ครับ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เกือบจะเสียประตูครับ Return พี่อ้วน โอ้แล้วขึ้นลูกนี้ก็ บอลอยู่ที่ปั๊มครับ Return ออกมาขวาสุดครับ หักเข้ามาตรงกลาง โยนมาที่หนุ่ยครับจังหวะนี้จับบอลแรกยาวนิดนึง ก๊อฟ ยังเป็นหนุ่ยครับที่ อย่าทิ้งออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะของบางบอนวิลล่าตอนนี้ต้องรีบเล่นแล้ว โอ้แล้วแบตดูครับมาสุดเส้นแล้วจังหวะปั๊มบอลกันแล้ว แม่ Return โอ้กระโดดข้ามหัวสองคนจังหวะนี้สวยมากันสี่คนครับ แท็ก แล้วทางขวาลูกนี้ยังช่วยกันสกัดออกมาได้ครับพี่อาเตะมาแบตเก็บได้ครับ แบต พี่อ้วนลูกนี้ แม่ยาวไปนิดนึงครับ ต้องบอกว่าสนามมันลื่นด้วยครับจังหวะ speed ไปเอาบอลนี่ก็ อาจจะช้าไปบ้างครับ คุย สี โอ้โหแล้วฟาวอีกแล้วครับกรรมการนี่เดินมาน่าจะแตกแล้วจังหวะแรกก่อนหน้านี้เคยทำฟาวไปแล้ว ไว้จะให้ทะลุช่องก็ยังได้อยู่ครับทางซ้ายแบบ หน่วย ให้ตามช่องลูกนี้แม่ยังไม่ติดกอล์ฟครับ แล้วทิ้งมาลูกนี้ให้พี่อาร์ต ยังได้อยู่ที่พี่มัดครับตรงกลาง แบบ แล้วยกมาลูกนี้ยังออกมาทิ้งชกทิ้งเอาไว้ได้ครับเจมส์ ให้ลูกนี้ก็ยากกันเองครับบางบอนวิลล่า สกอร์ก็ยังคงเหมือนในครึ่งแรกครับ เป็น Return ครับที่นำอยู่5-2แล้วจังหวะนี้ฟาวล์ครับ เข้ามาจากด้านหลังครับ บอลอยู่ที่ไว้ครับ มัดแล้วหลุดมาทางขวาได้ยิงด้วยไว้แล้วโอ้โดนเข้าลูกนี้กรรมการว่ายังไงครับ ให้เป็นย้อนกลับมาให้ฟาวล์หรือเปล่าครับ โอ้จังหวะที่จะยิงเอาไว้นี่โดนเข้ามา แท็กไปนิดหนึ่งครับ เอาแล้วมาดูลูกฟรีคิกจังหวะนี้เป็นพี่นายอีกแล้วครับยืนอยู่ที่บอลทำไปแล้ว2ประตูครับ วิ่งมาแล้วเล่นลูกสูตรพี่หายิงโอ้โห พยายาม เนี่ยพยายามหาช่องเจาะเข้าไปทำแต่ว่าจังหวะนี้นี่ ยิงเหินข้ามคานไปอีกครับพี่อา แล้วหนุ่ย ตี แล้วเสียบอลให้กับบางบอนวิลล่าครับ กอล์ฟ ให้มาพี่นายลูกนี้ออกมาทางซ้ายพี่อาแล้วมาแตะจะไปเล่นต่อยาวไปอีกครับ ปั๊ม โอ้แล้วให้ขนานเส้นมายังมีกอล์ฟครับ โอ้แล้วบอลไม่ออกอ้าวแล้วไปแตะเข้าทางแท็กได้ยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ยังหลุดต่อไปนิดเดียวครับ โอ้ถือว่าแม่ว่าสักครู่กอล์ฟนี่พลาดเลยครับไปแตะเข้าทางแท็กนี่เกือบจะโดนยิงครับ กอล์ฟเปิดมาพี่อาพักบอลลงสวยแล้วจังหวะนี้ ให้มาที่ไว้ครับทางซ้าย ไม่ยังส่งให้ได้ครับ มัดยิงไก่ลูกนี้ก็ได้เป็นลูกเตะมุมครับ พี่นายเปิดยัดมาแล้วโอ้โหนี่ครับหลบกันหมดเลยครับ เอาสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ โอ้แล้วสปีดขึ้นมาแล้วโล่งๆยิงลูกนี้ไปตรงผู้รักษาประตูอีกครับยิงทีนึงก็ยังติดเซฟครับโอ้โหนี่เซฟของจังหวะซ้อนๆเลยครับเป็นพี่เต้ครับ โอ้โหนี่ ยืนถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับ โอ้โหถ้าไม่ได้พี่เต้เมื่อสักครู่นี้น่าจะโดนประตูที่6ครับสำหรับบางบอนวิลล่ายังอยู่ในเกมต่อไปครับ แล้ว ได้ฟาวจังหวะนี้นอนเล่นครับ เป็น Return ครับแต่ได้ฟาวครับ จังหวะนี้ไม่เข้าใจอะไรครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ จะได้เปิดเข้าไปครับ Return โอ้โห วางบอลออกจากเท้านี่รู้ตัวเลยครับ โดนเหลี่ยมไม่ดีครับจังหวะนี้เล่นเร็วเลยครับบางบอนวิลล่า จะทิ้งมาให้แบตลูกนี้ก็โดนดักได้ครับ Return หนุ่ย ต๊อป มาที่ไว้จะสวนกลับแล้ว พี่นายให้ตามช่องมาแล้วลูกนี้แม่ยังล้มตัวสกัดได้ดีครับเจม ย้อนกลับมา โอ้แล้วให้ไม่ดีจังหวะนี้จะโดนสวนกลับแล้วครับ หน่วย ได้เป็นลูกทุ่งครับ Return พอได้เป็นบางบอลครับขออภัยครับ ไว้เดี๋ยวจะใช้ความเร็วลุยขึ้นมาทั้ง แล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายยิงนี่มันยังไม่ตรงกรอบพยายามกระดกมาวอลเล่ครับ โอ้ต้องชมเลยจังหวะนี้ลุยไป3คนเอาไว้ อย่างที่บอกครับเกมนี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ เพราะฉะนั้นนี่เล่นเต็มที่ทุกคนครับ แบบ ในเกมนี้ก็ อาจจะเป็นคู่แข่งกันครับแต่จบเกมนี้เชื่อว่า จะมิตรภาพยังเหมือนเดิมแน่นอนครับ พี่มัดออกมาทางซ้ายครับไว้มาทางซ้ายบ้างครับ แล้วแทงทะลุช่องมาโอ้โหแบตแล้วดีอีกทีนึงก็ได้ประตูที่3ไล่มาเป็น3-5
ฮัลโหลครับ
โอ้ต้องชมเลยว่าจังหวะแรกนี่ยิงไปนึกว่าจะหายแล้วแต่ว่า
จะจบแล้วนะ
โอ้ยังเป็นเจมที่เซฟออกมาแต่ว่าโอ้
ครับ ครับครับครับ
ถือว่าแบตนี่ยังปฏิกิริยาไว้ครับ ยังตามมาซ้ำได้เร็วได้ประตูที่3ไล่เป็น3-5แล้วตอนนี้ แล้วแท็กจังหวะนี้ เสียฟ้ากับบางบอนวิลล่าครับเล่นเร็วเลยครับแบต พาขึ้นหน้ามาแล้วดูครับ โอ้แล้วไป 3-4 คนลูกนี้เปิดมาติดบล็อกออกหลังครับ ได้จังหวะเพื่อเรียกบอลอยู่ 2-3 คนครับแต่แบตลูกนี้ไปเองครับแล้ว ได้เป็นลูกเตะมุมครับ โยนมาเสาไกลลูกนี้จับบอลได้มัดยิงสวนเนี่ยบอลไม่ตรงกรอบเลยครับ เดี๋ยวจะทดเวลาครึ่งหลังอีก2 นาทีครับย้ำอีกครั้งครับทดเวลา2 นาทีครับครึ่งเวลาหลังครับโอ้แล้วหลุดมา3 คนครับแท็ก โอ้โหจังหวะนี้เลือกยิงเองครับมีเพื่อนทางซ้ายครับ แล้วให้มาแบตลูกนี้หลบมา3 คนจังหวะสุดท้ายแม่ยังเป็นอาร์มแล้วจิ้มทิ้งออกหลังไม่ได้ครับ พวกเราเล่นเร็วลูกนี้ก็ พี่ใหญ่ยังไม่พร้อมด้วยครับแต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับบางบอนวิลล่า เตะยาวขึ้นมาเลยครับปั๊ม ทุ่มมาพี่นาย เปิดอาดลูกนี้ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ กลับมาตั้งที่แบต
ใกล้ๆได้ใกล้ๆได้ไม่เป็นไร
ครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วตอนนี้ แล้วแปดไม่พยายามจะส่งให้พี่อาลูกนี้ก็ยังไม่ถึงครับ แล้วลูกนี้ฟาวไปแล้วครับ แต่โดนหนุนจากด้านหลังนิดนึงครับไว้ เป็นลูกตั้งเตะของบางบอนวิลล่าครับเอาเราจะได้รู้จักลูกฟรีคิกบ้างครับก่อนหน้านี้พี่นายยิงมาแล้ว2 ประตูครับ โอ้ใช้กำแพงแค่2 คนครับ Return วิ่งมาแล้วโอ้โหยังเป็นเจมครับจังหวะนี้ผวาบินปัดออกข้างไปได้ครับ โอ้ปัดมือเดียวเลยครับ โอ้เราได้ฟาวอีกแล้วจังหวะนี้แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับคนที่ยืนที่บอลนี่เป็นพี่อาร์ต วิ่งมาแล้วปั่นโค้งลูกนี้ก็ติดกำแพงครับจังหวะสองเก็บได้แล้วจะสวนกลับครับ จังหวะแตะบอลยาวไปนิดหนึ่งครับแพ็คยังเป็นบอลของบางบอนวิลล่าครับไว้ ยิงไกลแล้วลูกนี้ชนคาน ผู้รักษาประตูใช้ขาสกัดออกไว้ก่อนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับ พี่นายโดดเข้านิดหนึ่งแล้วลูกนี้ยิงไปก็ไม่ตรงกรอบครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหนี่ก็อย่างที่ได้เรียนไว้ก่อนหน้า การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับคู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็น ดาร์บี้แมตช์อย่างแท้จริงเลยครับ โอ้โหแล้วสุดท้ายนี่เป็น Return ครับที่วันนี้ถือว่าคมกว่าครับ จังหวะสุดท้ายนี่ทำได้ดีกว่าครับเอาชนะไปได้3 ประตู 5 ประตูต่อ 3ครับขออภัยครับ เชื่อว่าผล